กลอนวันพ่อ ขอใช้เพียงอักษร เรียงร้อยกลอนมาส่งให้ เปี่ยมล้นจากดวงใจ มิเสื่อมคลายไปตามกาล วันพ่อมาบรรจบ ขอพ่อพบความสำราญ แข็งแรงและชื่นบาน นานแสนนานรักพ่อเอ่ย คำจากใจเพียงหนึ่งส่งถึงพ่อ ลูกถักทอเป็นรักมิห่างหาย แม้นไม่เคยเอื้อนเอ่ยมันออกไป หมดฤทัยสายใยรักปักอุรา พนมกรก้มกราบลงบนตัก พร้อมความรักเคารพต่อพ่อฉัน ซึ้งพระคุณเปี่ยมเมตตานับอนันต์ ชั่วชีวันน้อมวันทาบิดาเรา ขอบคุณรักจากพ่อที่มอบให้ ขอบคุณความใส่ใจพ่อห่วงหา ขอบคุณคำพร่ำสอนพ่อให้มา ขอบคุณสองหัตถาพ่อพาเดิน ยากจะหาพระคุณใดในโลกนี้ หาได้มีผู้ใดมาแม้นเหมือน พระคุณพ่อคอยชุบเลี้ยงยากลืมเลือน รักบูชามิเคลื่อนคลายจากใจเอ่ย ปณิธานจากพ่อ ผลักลูกก่อทอตามฝัน ยามท้อพ่อยืนยัน ดั่งตะวันสาดส่องไกล พร่ำสอนทั้งถูกผิด พาชีวิตให้สดใส โลกนี้จะหาใคร รักห่วงใยเท่าพ่อเรา ดังตะวันชี้ธรรมนำชีวิต พ่อประสิทธิ์ชี้ทางเดินสู่จุดหมาย พ่ออ้าแขนปกป้องลูกไม่ห่างกาย ลูกซาบซึ้งหมดใจในพระคุณ